ส่องรายได้ลุงพลป้าแตนสุดอู้ฟู่รับทรัพย์แต่ละเดือนไม่ธรรมดา จากกรณีศาลจังหวัดมุกดาหารสั่งจำคุก ลุงพล สองข้อหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และพรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร ยี่สิบ ปีขณะที่ยกฟ้อง ป้าแตน จำเลยที่สอง ทั้งนี้หากย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือเป็นปีทุกขลาภของลุงพลป้าแตน แม้จะสูญเสียน้องชมพู่ผู้เป็นหลานไป แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ลุงพลป้าแตน โด่งดังจากเรื่องนี้ มีการพาทั้งสองเข้าวงการรับงานร้องเพลง เดินแบบถ่ายโฆษณาอีเวนต์ และผันตัวเองมาเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวในเวลาต่อมา โดยคอนเทนต์ส่วนใหญ่จะถ่ายทอดกิจวัตรประจำวัน รวมถึงพาไปชมประเพณีหรืองานกิจกรรมต่างๆในแต่ละจังหวัด ซึ่งช่องชื่อว่า ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ เปิดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โพสต์คลิปทั้งหมด แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการและมียอดเข้าชมกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านสองแสนห้าพันเจ็ดร้อย ครั้ง อีกทั้งมียอดติดตาม สี่แสนแปดหมื่นสองพัน คน สำหรับรายได้ช่อง ยูทูป อ้างอิงจากเว็บไซต์ Nox Influencer ซึ่งเป็นระบบการให้บริการข้อมูลและวิเคราะห์เชิงลึกของ อินฟลูเอนเซอร์ ได้รวบรวมฐานและจัดอันดับคนดังในสื่อออนไลน์ พบว่าเมื่อนำลิงก์ช่องของลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ตรวจสอบพบว่ารายได้รายวันโดยประมาณ แปดพันหกร้อยหกสิบสาม บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ รายได้รายเดือนโดยประมาณ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท รายได้รายปีโดยประมาณ สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้า บาท สามสิบสอง สตางค์